We are NOOB.
โอเค วันนี้เราอยู่กับเกม Super Bomb Survival ผมก็ได้ทำการเล่นไปนิดนึงอะนะ กฎกติกาคือมันจะมีระเบิดหล่นลงมาจากฟ้าเรื่อยๆ โอ้ยโอ้โห ระดับ สี่จุดห้าห้า แล้วเราต้องหลบนะ มันจะมีระเบิดหล่นลงมาจากฟ้าเต็มฉากไปหมดเลย
ฉันมาเดี๋ยว
นี่เรามี อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว ฉันแอบตรงนี้ดีกว่า อุ้ย event bubble
วี
เออ ทำไมระเบิดมันไล่ตามฉันอ่ะโอ้โอ้ยฉันปลิวโอ้ยฉันไม่อยู่ตรงนี้เลย เย่หิวเลือด โอ้โอ้อ่ะอ่ะอ่ะหิวหิวหิวโอ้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 ฉันตาย ตาย ก็จะประมาณนี้นะ การเล่น
นายอยู่ไหน ฉันไม่เคยเล่น ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
มีคนโยนระเบิด
นี่ไปกันเลย ฉันไม่รู้ว่ามันทำยังไงบ้าง
มีระเบิดตกลงมาเพียบเลย
มันตามฉันขึ้น ขึ้นไม่ได้ มันออบบี้ไม่เก่งเท่าไหร่
แอบใต้นี้ดีกว่า จบ
นายตรงนี้มีหลุม ลงไปกันไหม หูนาย แล้วฉันเก็บบ้านนายขโมยตังค์ฉันไปหมดเลย
หลุมอะไรมี อุ้ย
ระวังนะนาย ตรงนี้ไม่รู้ต้องระวังไว้
ฮะ มันทำอะไรได้เนี่ย ไอ้ skill เนี่ย
นายลงมา
ฮิวเลือดก็ไม่ได้
ตรงนี้ ตรงนี้นาย เป็นบังเกอร์ลับเรา
ฮะ แค่นี้ก็รอดแล้วสิ
นี่แหละนายคือบังเกอร์ลับเรา นายตรงนี้มีทางอุดให้เราออกแล้ว
มันเอาไว้ฮิวเหรอ แต่มันมันฮิวไม่ได้
ก็เลือดนายยังนี่อยู่หรือเปล่า เลือดนายยังเต็มอยู่หรือเปล่า
ไหนอะ
นี่ไงนายนายอ่ะฉันเลือด
ทำไมวิ่งเร็วขึ้นเหรอ ไม่ใช่ เอ้าฮิวได้เฉยเลย
น่าจะฮิวแหละนาย
อุ้ย ไม่นะ เอ้าโอเค
นายตอนฉันขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้
ฮิวออฟฟี่ฉัน
ขึ้นมาตรงนี้ เอ้ย นายขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วกระโดดขึ้นมาบนต้นไม้เอ้ยฉันตกฉันตกเกือบลงลาวา
ฉันเจอระเบิดด้วยอุ้ย ไม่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 นะไม่นะ มาตรงนี้ฉันได้แล้วไม่เร็ว โอ้ย
ลาระเบิด
โอ้
อยู่ตรงนี้เอาไว้ก่อน
โอ้โหระเบิดยักษ์ ตัวนี้มันแรงไหม
นายฉันเจอศพใครก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นรูปแบบซัมมอน
โอ้มาเป็นอันนี้ละระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
เออซัมมอน
โอ้ ย โอ้โหแรงระเบิดมาถึงฉันเลย โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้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 
มันกด summon อะไร
อะไรอะ อะไรเนี่ย
summon man อะไรสักอย่าง
อ่ะอันนี้แข็งแกร่งสุดใช่ไหมอยู่ใต้นี้ดีกว่าอุ้ยระเบิดดิอ้าอุ้ยระเบิดเตะได้ระเบิดเตะได้นี่
เฮ้ย
สาม สอง หนึ่ง
เย้
เย้ ระดับ สี่จุดสาม
โอ้ยระเบิด เริ่มต้นมามันเริ่มมาหาฉันเลยนะ ไปด้วยกัน ไปไปเจอกัน
นี่คืออะไร
นายเลเซอร์
โอ้ยเล็กดอ
โอ้มีเลเซอร์ติดตามมี
ไม่นะนาย
มีระเบิดติดตามด้วยนาย
ไม่นะ ไม่นะนาย
มีระเบิดติดตามด้วยเฮ้ยฉันตกมาในชั้นใต้ดินอ่ะนาย
โอ้ไม่ใช่
ฉันตกไปในชั้นใต้ดินอ่ะนาย
ว้า ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะ
ฉันโดนระเบิดอะไรไม่รู้ทำให้ฉันหน้ามืดอ่ะนาย
โอ้โห ระเบิดค้างคาวนี่เอง
ฉันหน้ามืดอ่ะช่วยด้วยฉันหน้ามืด
ไม่ออกไปอุ้ยอุ้ยโอ้โห
กินพิซซ่ากินพิซซ่า
ออกไปซะ
ก็จะมากินกล้วย นายนายห้ามกินอาหารนะถ้ากินนะมันจะกลายเป็นระเบิด
ทำไมฉันกินแล้ว
แบบพิษอะนะ
ทำไมฉันกินแล้วมันฮิวเลือดอ่ะ
เอ้าอะไร
อุ้ย มีฐานใต้ดินอีก
ฉันเจอ ฉันเจอปลาหมึกระเบิดด้วย
อุ้ย ทางไหน เร็ว
เว้ยนายนายนายขึ้นไปชั้นล่างเข้าไปชั้นล่าง
อู้ โดนอะไรอ่ะ ดีเว้ย อุ้ยระเบิดบอล เตะได้ไหม เตะได้ไหม
นายมาตรง
ฉันก็บ้าจี้เตะเนาะ
การน้ำล้นตรงนี้แล้ว
เข้าไปเลยแอบในหลุมนั้นอุ้ย
เนี่ย ฉันโดนผลักจากชิ้นส่วนอะไรไม่รู้ที่มันมา
ตื้อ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  bubble ช่วยชีวิตเฮ้ยเข้า bubble ดีกว่าเข้า bubble ดีกว่าเข้า bubble ดีกว่า หา bubble เข้าหา bubble เข้าอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหลงไปเลยหลุมศพ หลุมศพผลักตกลาวาอุ้ย เอ้า
เรียบร้อ
แค่เห็นหลุมศพมันโดนระเบิดตกลาวาเลย นายตายแน่อุ้ยระดับหกสี่จุดหก
เออโยนระเบิดไป ฉันไม่โยนระเบิดนะอย่ามันทราบฉัน
อืม
โยนระเบิด
ฉันใส่ skill โยนระเบิดอะ
ฉันไม่โยนระเบิดไฟด้วยอุ้ยฉันโดนเอ้ยระเบิดครั้งยิ่งใหญ่
ในพวกนี้คือระเบิดไหมเนี่ย
ฉันเจอระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ ฉันโดนแช่แข็ง
โอ้โห
ฉันโดนแช่แข็ง
โห ระเบิดยักษ์หนีก่อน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 อุ๊ยอะไรเนี่ยอันนี้สายไฟไปไหนไม่ได้อุ้ยระเบิดโอ้โห โอ้ โอ้ยลาวาแล้วข้างล่างอุ้ย
แรงระเบิดปรมาณู
อะไรเนี่ย อะไรอย่างเออ เออ เออไม่เข้าดีกว่า เสี่ยงเกินอุ้ยไอ้ข้างคาวดูดเลือดอีก
โยนระเบิดใส่คน ความเมเลย
bubble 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 โอ้ ล่องลอยไปกับ bubble
โยนระเบิด เฮ้ยขอบคุณเหมือนจะให้เพื่อนคนอื่นรีเลือดให้เราได้นะ
ล่องลอยไปกับ bubble bubble แตก เฮ้ยแก แก แก
เลือดฉันเหลือห้าแล้วอ่ะ
อุ้ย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 
เรียกฉันตาย ฉันตายอ่ะนาย
เอ้าลาวาลาวา The Void ลาวาเกมเหมือนกันเลยลาวามาแล้วเออขึ้นได้ไหมเนี่ย ยอมโอ้ ฟิฟดี ฉันหยิบระเบิดฉันหยิบระเบิดอยู่ เพื่อน เออ เตะระเบิดไปหาเพื่อนคนนั้นโอ้ยเออเลือดเลยยี่สิบห้า ไม่นะลาวาขึ้นมาอยู่ไม่นะลาวาขึ้นมาอยู่เหลือสามสิบสองวิโอ้ยระเบิดแตงโม เรียบร้อยตายเลย ระเบิดแตงโมทำฉันอ่ะฉันตายเลย
ฉันก็ skill ไดนาไมต์ใช่ไหม ไดนาไมต์ ไดนาไมต์ระเบิด
สร้างประตู portal ไว้ตรงนี้
ระเบิด ระเบิดนี่แหละระเบิดไฟนี่แหละ
แล้วก็ขอสร้างไว้อีกฟากนึง
ใช้ท่าระเบิดไฟ
อ๋อระวังเหลือระวังประตูไว้ตรงตรงมุมแบบเผื่อฉุกเฉินแล้วพอเรากดอีกทีมันจะว้ามาตรงที่เราเลือกไว้
แกอยู่ไหนฉันจะโยนระเบิดไฟใส่แกฉันมีระเบิดไฟนะ นี่แน่เออนี่มันอะไรเนี่ย เออ
หาตรงที่ปลอดภัยก่อน
นี่โยนระเบิดไฟนายโดนซะระเบิดไฟของฉัน
ไม่โดนฉันไม่โดนทำไมฉันไม่โดน
นี
เออ่
ระเบิดไฟของฉัน
ไว้ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนแกอยากได้ดีไหมได้
โอ้
ได้อยากเออ ว้าย โอ้ เดี๋ยว กินพิซซ่ากินพิซซ่า
ฉันโยนระเบิด โยนระเบิดไฟโยนระเบิดไฟ
อุ้ยอะไรเนี่ย
โยนระเบิดไฟ
ว้ายไปก่อนว้ายปลอดภัยมากว้าเออปลอดภัยมากปลอดภัยมากมั้ง
โยนระเบิดไฟ
เอาไว้ โอ้โอ้
ฉันอยู่บนไฟของตัวเองได
วางที่วางไปนี่แหละ อะไรเนี่ย
้
อะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วเอาที่วางไปตรงนี้ไงเออเพื่อปลอดภัยไว้ไปทีนี้เราก็ไปลุยว้า
ฆ่ามัน โยนระเบิดไฟเข้าไป
อุกกาบาตตก
โยนระเบิดไฟเข้าไปโยนระเบิดไฟเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปโยนระเบิดไฟเข้าไปด้านใน
อุ้ยมีเออเออตรงนี้รอดเออเออเดี๋ยวแอบตรงนี้แล้วนั่น
อุ้ยตอนนี้ระเบิดหล่นมารัวๆเลยเพลงมันมากนายลองฟังเลยดิลองเปิดเสียงดังสุดดูดิ
ฉันแอบอยู่ตรงนี้ยังรอดเลย
ตอน ร่า
เออยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ อุ้ยไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วจ้ะว้า
ไม่มาโดนระเบิดไฟฉัน ระเบิดไฟฉัน
หนึ่งศูนย์เย้
เย้
ได้อีกแล้ว โอเคโอ้โหโชว์เลยว่ามีระเบิดอะไรอยู่ใต้ดินบ้าง skill ฉันอันนี้มีโอ้โชว์เลยว่าระเบิดอยู่ไหนบ้างทุกอันมีระเบิดฝังอยู่ในดินอันนึงมี missile ติดตัวเราซึ่งอยู่ข้างบนนี้ เปิดไปแล้วมีอันนี้อยู่
ระเบิด ระเบิดติดตามโดนฉันเต็ม
มีระเบิด mega dynamite นี่เราอย่าไปอยู่ใกล้มันเดี๋ยวมันระเบิดพื้นได้
ย่า ปะ skill ฉันคือกระจอกมาก skill ฉันสามารถทำให้ทั้งพื้นที่เป็นหิมะได้แค่นั้นแหละ
เป็นอะไร ไปไปไป
อย่าทั้งพื้นที่จงเป็นหิมะ
เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้มีช็อค โอ้โห pressure bomb แต่ละระเบิดโอ้โหเพื่อน
โอ้ยหลุมดำ
ปัง
นายมันเนี่ย
เสียงเหมือนโมอายเลย
นายอยู่เฉยๆหน่อยฉันอยากรู้ฉันอยากลงนานแล้วว่านายสามารถเป็นเป็นของฉันได้ไหมย่าฉันแช่แข็งคนแล้วล่ะ
ฉันเห็นทุกระเบิดแหละ ฉันเห็นทุกระเบิดแหละ เฮ้ยอยู่ดีมันมืด มันมืด
มันมืด
มันมืดมันมืดมันมืด
มันมืดมันมืดฉันช้ำ
มืดแต่ฉันก็ยังเห็นระเบิดทุกอัน
ฉันตอนนี้ฉัน นายรู้ไหมฉันสามารถ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ทำให้นายถูกแช่แข็งได้ด้วยนะด้วย
ตรงนี้มีไลท์บอม
skill ของฉัน
เออไม่โชว์พิซซ่าไหมว่าอาหารอะไรอยู่ตรงไหนบ้างไม่ได้การแหละต้อง warp แล้ว เออเก็บโอ้โหสองอัน
เออแช่แข็งคนสวัสดีเจ้าเฮนโหลฉันแช่แข็งแกแล้วนะ yes
อ้า ตกใจหมด
เออ ทุกอย่างจงกลายเป็นน้ำแข็งตอนนี้นายลื่นแล้วล่ะ
ออกไปออกไป อุ้ยมีวาร์ปมา นายเห็นข้างบนนายไหม ตือป้า อู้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 
ฉันตายเลยอ่ะนาย
อู้นิวเคลียร์เย้ มันเป็นนิวเคลียร์ไงนายเมื่อกี้
โอ้ระดับห้า คือเหมือนมีสุ่มระดับความโหดของนี่วะนะ
ขุดดินกินพิซซ่า
skill ฉันนี่แหละดีที่สุดแล้ว
<laughs> ขุดดินแล้วมันจะมีของโผล่มาเป็นที่ฮิว
โอ้ แช่แข็งคนเฮ้
ฮ่าฮ่า
แช่แข็งคน
ฉันมีขุดดินแล้วมันจะโผล่ของมาเป็นที่ฮิวนะ
ฉันมีแช่แข็งคน
ออกมาเป็นของแต่ละของทุกอย่างมันจะสุ่มของ มี skill ดีมากๆอะแล้วฉันก็เห็นระเบิดทุกอันด้วยว่ามันติดตามนายอยู่
นายช่วยฉันด้วย
อันนี้มีเพชรชอบ
ช่วยฉันด้วย ฉันโดนอะไรไม่รู้
ทำ
เก็บเก็บเก็บ
อันนี้ไม่ได้ของฮะ
พื้นที่มัน ไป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  เป็นนี่มา อย่าเป็นนี่มา
เออขุดหิมะไม่ได้
ว้า งั้น skill ฉันแก้ทางนายเลย
ฉันไม่ฉัน
ฉันสามารถทำให้
ฉันมีเลือดสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนี้ big teapot อุ้ยลาวา
โอ้ยระเบิดหลุมดำเลยฉันตก
รอรอรอขุดรอขุด
ฉันตกมาในชั้นใต้ดินนะโอ้ยฉันเจอระเบิดอะไรไม่รู้เหมือนเป็นระเบิดอะไร
ไม่มี
เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเก่งกันจังเลย
โอ้โชคดีนะไม่แอบตรงนั้น โอ้โอ้โอ้ตกใจตกใจที่ อะไรคืออะไร
โอ้ย
energy ไม่จำกัดตอนนี้
ฉันตาย ฉันตุยฉันตาย
ขุดต่อพิซซ่ามาเออขุดแล้วได้ที่ฮิวด้วยโอ้ตรงนี้ของเยอะเดี๋ยวขุดไอ้นี่เลย เออเออ ไม่นะแล้วก็มีระเบิดมาด้วยไม่นะไม่นะ โอ้ยออกไป ไม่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 มาติดกับอะไรตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะฉันขึ้นมาก่อนโอ้โหฟุตบอล ฟุตบอลออกไปเออเตะออกไป ลงไปข้างล่างเลยระเบิดเป็นลาวาเลย
เออเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณมากพิซซ่าโว้ ข้างบนไม่มีของโอเคขุดอีกขุดอีก ขอบคุณมากน้ำโอเคโอเคว้าย เออ skill ฉันดีมาก
แรงโน้มถ่วง
ฉันขุดลงไป
ย่า
เออฉันก็นายทำให้ฉันกระโดดไม่ได้ทำไม
ฮ่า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 
ขุดดินลงไปเลยเออ
แกสามารถทำอะไรฉันได้เหรอเอาว่าฉัน
นี่เนี่ย
ทำให้แกกระโดดไม่ได้แหละฮ่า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 
ฉันไม่สน
ตัวฉันน่ะตัวอันตรายบอกเลย เออกระโดดกันไม่ได้ซะกระโดดกันไม่ได้ มีคนกระโดดไม่ได้เหรอว่าเขาไม่โดน
ขุดของแล้วทำให้
ศัตรูประเภทนี้อ่อนมาก
ขุดอันนี้แล้วทำให้ มัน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 ติดตาม
ฮัทเจอ
ลมลมพายุพายุ
บาเจอมาโดนให้ระเบิดไม่ได้เลยสิ
อืม ฮะ The layer of
ฉัน ขอลูก
ชั้นของโลกจะกำลังหายไป คืออะไรอ่ะ vanishing กำลังหายไปโอ้ อ๋อ
แสดงว่าเราต้องไปอยู่ชั้นใต้ดินกันก่อน
คุณมากพิซซ่าโอ้ ถังพิซซ่าเลยแหละไม่ใช่ถังนี่ถาดถาดฉันฉันวันวันขุดของเล่นเนี่ย เอยอันนี้ไม่ได้อะไรนี่เกลือ
ว้า
โอ้
ฉันตกไปโดนลาวาตายฉันอยู่ดีเดินอยู่ดีตกไปโดนลาวา
นายตายโอ้โหไนโตบอม เฮ้ยอะไรอ่ะ อบนุกนุกนิวเคลียร์อุ้ยอะไรเนี่ย เออกระโดดถึงหน่อยเออ เออ เอา เออนันจี้อันนี้อีกแล้วน้ำโอพีมาก ขุดแร่หน่อยขุดแร่หน่อย ขุดแร่หน่อย อุ้ยไตโตบอมอ้ายโอ้ ไตโตบอมอีกกันอะไรเนี่ย ฉันตายที่มันดีมากมั้ง พิซซ่ามา ระเบิดไฟ อันนี้มีน้ำน้ำน้ำฝ่าทุกอย่างเพื่อไปกินน้ำมีระเบิดอยู่ใกล้ๆไม่กลัวฝ่าทุกอย่างเพื่อไปกินน้ำปีนต้นไม้เย้ รอดชีวิตอีกแล้วอีกแล้วแล้ว
นาย และฉันบอกอะไรให้ฉันได้ใช้
ถ้าชนะเจ็ดครั้งแล้วอะ
ฉันได้ใช้เพชรในการเลือกด่านไปแล้ว
นายใช้เพชรด้วยการเลือกด่านเหรอ
ใช่แล้วแหละ
นายเลือกด่านเลย
ใช้ เลือกด่านที่มีแต่รู เกมเราเดี๋ยวจะต้องท้าทายแต่ว่าช่องเรามัน noob เดี๋ยวว่าเราต้องอดทน noob จะต้องอดทนเพื่อให้ตัวเองรวยขึ้นเก่งขึ้น
อื ม อุ้ยอันนี้ที่ขุดเลยปะดาวชอบด่านนี้
ใช่แหละนายนี่คือด่านที่ฉันเลือกไปนั่นแหละ
ขุดมันเลย
มีล่างลงไปกว่านี้อีกนะชั้นล่างยังขุดได้นะ
ขุดชั้นแบบเนี้ย ไม่ได้อะไรเลย ขอพิซซ่า ขอพิซซ่า เลือดลดไปแล้ว อุ้ยนิวเคลียร์ นิวเคลียร์ตกเข้าไปในหลุมอันหนึ่ง
ฉันก็เห็นฉันเห็นมันแล้วฉันเห็นนิวเคลียร์ เมื่อกี้มีคนมาผลักฉันน่ะ
อุ้ยฉันมีโล่
เอ้ย
<laughs> นายทำอะไรฉันไม่ได้ ฉันมีโล่
เอ อ
ฉันมีโล่นายทำอะไรฉันไม่ได้
เออ นายรอฉันพ่นใส่นายให้เต็มเต็มรอบหนึ่งสิ
โล่ฉันหายแล้ว
แต่ว่าตอนนี้นายหลบก่อนเพราะนายโดนระเบิดเพราะนายโดนระเบิด
โล่ฉันหายไปแล้ว
นี่นี่ระเบิดฉันระเบิดสีเขียว
แอบ แอบ ฉันแอบก่อน ฉันแอบก่อน ฉันแอบก่อน
เออ
แอบนายก่อน
เออนี่คืออะไร นายนั่นคืออะไร
อุ้ย
โอ้โหมาแล้วนายนิวเคลียร์นิวเคลียร์
ไม่นะ ระเบิดพิษ มันแล้วมันแล้ว
ระเบิดกดเคลียร์
ตอนนี้แหละมัน ตอนนี้แหละมัน
ใช่ตอนนี้มันมากไปด้วยกันนายไปด้วยกัน อึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บป้า
ขุดเพื่อให้ลาวามันโผล่ โอ้ย บับเบิ้ล เออ
เย
โอ้เค งั้นสำหรับวันสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะ แต่ผมว่าแบบเนี้ยสนุกเลยนะ สนุกเลยนะ อ่ะ เพื่อนๆถ้าจะมาลองก็
ใช่
search ได้เลยว่า Super Bomb Survival โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย